วันนี้นะครับผมมีโอกาสพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนรู้จักก็คือต้นก้ามปูนั่นเองนะครับ สำหรับต้นจามจุรียักษ์ที่นี่นะครับ มีประวัติที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ถือว่าเป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์นะครับ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ ขนาดใหญ่มากๆนะครับ ขนาด สิบ คนโอบเลยทีเดียวนะครับ พุ่มเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของร่มเงาประมาณอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรครับ ความสูงจากพื้นจนถึงดินนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรครับ มีพื้นที่ของพุ่มประมาณ หนึ่งไร่ สองงานกับอีก สี่ ตารางวาครับ
อย่างนี้มันเท่าความขลังมันต้องใส่ชุดทหาร เดี๋ยวลองไปเดินดูแล้วกันนะครับตอนนี้เรามาตรงนี้เพื่อผมอยู่ตรงนี้ก่อนผมยังไม่ได้ไปเดินดูอีกทีว่ามีทหารไหมนะครับมีอะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละคือปัญหานะครับ ก็คือ <laughs> บอร์ดวอล์คเขาสร้างมาเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับต้นไม้ ให้เดินบนบอร์ดวอล์กถ่ายรูปถ่ายรูปก็ถ่ายบนบอร์ดวอล์กมีจุดให้ถ่ายมีจุดให้แวะพักนั่งนึ่งอะไรต่างๆเขาทำไว้ดีนะ นะครับ ตอนสร้างบอร์ดวอล์กใหม่ๆอ่ะมีคนไปไปเขาเรียกตั้งเป็นประเด็นเขาเรียกเป็นดราม่าบนอินเทอร์เน็ตใน เฟซบุ๊ก บ้างว่าสร้างบอร์ดวอล์กแล้วมันไม่เห็นสวยตรงไหนเลย ไม่ได้ช่วยอะไร มันช่วยทำอะไรเรียกบดบังทัศนียภาพของต้นไม้ เอ่อคืออันนี้มันเป็นความคิดของแต่ละคนนะนะแต่ในใจในในแง่ของตัวผมเองในฐานะในฐานะนักวิชาการเนี่ย มันเป็นเรื่องระยะยาวอะว่าเขาต้องการป้องกันผลกระทบที่จะเกิดต้นไม้ ถ้าคุณไม่สร้างบอร์ดวอล์กนะปล่อยคนเดินบนบนดินอะแล้วเหยียบเหยียบอย่างนั้นอะ เหยียบมันก็ตาย ตายเร็วกว่าปกติไอ้อย่างนี้ยังช่วยยืดอายุนะยืดยืดอายุนะครับต้นไม้นี่คงอยู่ได้อีกหลายปี แต่ถ้ายังไม่มีการควบคุมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมก็นั่นแหละ มันก็จะ เสื่อมโทรมเร็วเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยให้คนลงมาเดิน นะครับ อันนี้ยังเดินวงนอกนะ อาจจะมีความผลกระทบยังไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเดินวงในนะอีกเรื่องหนึ่ง นั่นยิ่งยิ่งใกล้ต้นไม้ขึ้นไปอีกนะครับ มีปัญหานะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้สร้างบอร์ดวอล์กเนี่ยนะครับ ตรงโคนต้นไม้มีผ้าพันด้วยครับ แล้วก็
อ๋อ สัก
แล้วก็ ลาลาขึ้น ลาขึ้นที่โคนต้นรอบเลย รอบเลย
มีทาแป้งเหมือนที่อุดรไหมครับ
อ่ะนะลาลาขึ้นอ่ะคือแป้ง
เอาแป้งไปทาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
อ๋อ
รู้ไหมเรื่องอะไร
รู้ค่ะ
เรื่องเรื่อง
เคยเคยเห็นมีต้นไม้มีมีแป้งสีขาวอยู่
อ่าเขาเขาโรยเพื่อ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าโรยเพื่ออะไร
วันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
หาหวย อ่า
อ๋อ ขูด ขูดพี่ฟ้าขูด
เขาจะขูดขูดโรยหาตัวเลข
เลขอะ
เออ
หาเลขซื้อลอตเตอรี่
เขาเล่นเขามาหาหวย ปัจจุบันห้ามแล้ว แล้ว แล้วครั้งครั้งครั้งสุดท้ายที่ผมมาดูมาที่นี่ก็คือไอ้แบบนั้นไม่มีแล้ว แต่ณวันนี้ไม่รู้นะ ยังไม่ได้เคยเข้าไปดูนะ
ทาแป้ง
ว่ามันจะยังมีอีกไหม นะครับต้องมีอีกไหมนะครับซึ่งก็พอพอปรับปรุงนี้เสร็จเขากฎระเบียบเขาก็มาเข้มงวดเลยแหละ ห้ามเดินข้างล่างให้เดินบนบอร์ดวอล์กห้ามไปฟันพันผ้าห้ามโรยแป้ง อะไรต่างๆนานานะครับเพื่อป้องกันยืดอายุต้นไม้ต้นนี้ให้อยู่ยาวนานให้ใช้เป็นสิ่งดึงดูดใจทางการท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติหรือว่าทรัพยากรท่องเที่ยวธรรมชาติให้ยาวนานนะครับอันนั้นคือเป้าประสงค์นะครับซึ่งก็ทำดีแหละแต่พอเริ่มนานๆเข้ามันเริ่มหย่อนยานเรื่องการควบคุม ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปดูปัญหาแล้วกันนะครับอันนี้ที่นี่เนี่ยนะครับตัวดึงดูดใจคือต้นไม้การจัดการการจัดการก็อย่างที่เราพูดเมื่อเช้านี้มีเรื่องอะไรนะ แบ่งโซน นะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ไปเดินเหมือนเดิมแล้วก็ไปดูเรื่องการแบ่งโซนดูเรื่อง อาร์ โอ เอส ดูเรื่อง ซี ซี ดูเรื่อง แอล เอ ซี การจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกการจัดการระบบคมนาคมขนส่ง นะไปดูพวกนี้นะครับเดินเดินดูเหมือนเมื่อเช้านี้ปล่อยให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเอ้า แอร์ ถ่ายรูปโม่ครับตรงนี้เห็น ก็คือจัดที่จอดรถเป็นกิจจลักษณะ เลยก็คือโซนแล้วก็มีที่จอดรถให้ถนนหนทางเข้าถึงก็เข้าได้สองทางมาจากท่าม่วงด้านโน้นทางโน้นถ้าตรงไปไปออกวัดถ้ำเสือได้
อืม
ออกวัดถ้ำเสือได้นะทางโน้นแต่ก่อนไม่ค่อยมีคนไปหรอกไม่ค่อยมีคนรู้
เออวัดถ้ำเสือมีคาเฟ่อยู่นะสวยมากเลยอ่ะ
แต่ผมแต่ผมไป <laughs> แต่ผมไป ไปไปขับให้มันรู้ว่ามีอะไรบ้างผมก็ขับไปทะลุไปทางวัดถ้ำเสือได้ปัจจุบันรู้สึกจะเปิดให้เป็นเส้นทางที่วิ่งไปทางถ้ำเสือได้สะดวกคือลัดไปได้เยอะไม่ต้องออกเส้นนอกด้านนอกนะครับอันนี้ก็เข้าตัวเมืองกาญจน์เพราะฉะนั้นการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกก็อยู่ในระดับใช้ได้ อยู่ในระดับใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ามานั่งสำหรับนักนักท่องเที่ยวเนี่ยดูจะน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องการจัดการคมนาคมขนส่งก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ ประเด็นก็คือการควบคุมการใช้การกฎระเบียบในการควบคุม Visitor Management ตรงตัวรอบต้นจามจุรีเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเดินก็คือ ตอนหลังทำบอร์ดวอล์กควบคุมดี แล้วก็เริ่มหย่อนยานไปเรื่อยๆจนถึงสภาพในปัจจุบันนี้ผมก็มองว่า ไม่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 ละมันจะเข้ามันจะเข้าไปอีหลอบเดิมตอนสมัยก่อนที่ยังไม่ได้มีบอร์ดวอล์ก คนลงไปเดินข้างล่าง ป้ายเตือนก็มีอย่าเดินบนรากไม้ แต่ป้ายไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่มีจำนวนป้ายเยอะนักมีแค่ป้ายหนึ่งอ่ะ คนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มั้งก็ยังมีคนเดินอยู่ ไอ้โหนกิ่งไม้ก็ยังมีคนโหน กิ่งต้นจามจุรีที่อยู่เตี้ยๆก็ไปโหนถ่ายรูป อะไรพวกนี้นะครับก็คือการควบคุมกฎระเบียบในการดูแลต้นต้นไม้ต้นเนี้ย นะครับ กฎระเบียบ ก็มีน่ามีอยู่พอสมควรแต่การควบคุมให้ตามเป็นไปตามระเบียบรู้สึกจะหย่อนยานไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะแย่อันนี้ตรงเนี้ยมันจะแย่ลงไปนะครับ ทำยังไงดี เขตทหารต้องบอกทหาร
ง่ายๆครับเหมือนทำให้เหมือนเดิมอะเป่านกหวีด
เป่านกหวีด <laughs> อย่างที่ผมบอกช่วงแรกที่เขาเปิดเริ่มเปิดบอร์ดวอล์กใหม่ๆมีทหารยืนคุม
เป่านกหวีด
คอยเป่านกหวีด เป่านกหวีดชี้หน้า ใครลงไปข้างล่างเป่านกหวีดชี้หน้า ลงไปทำไม <laughs> ขึ้นเดี๋ยวนี้
วิดพื้น
อะไรอย่างเงี้ยจะวิดพื้นเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อ
<laughs> นั่นแหละอ่ะอันนี้อันนี้ก็มาดูเรื่องการจัดการนะครับอันนี้ ในสองที่นี้ตอนเช้าตอนบ่ายเนี่ยผมมองว่าที่นี่ยังจัดการดีกว่าที่ท่าขาดท่าล้อ นะครับหาดท่าล้อนั้นน่าจะ ถ้าจะจัดการให้ได้มาตรฐาน ดูดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยน่าจะมีการศึกษาวิจัย ควรจะต้องมีการทำการศึกษาวิจัยแล้วก็แต่อย่างที่บอกก็คือศึกษาแล้วหน่วยงานดูแลเขาจะเอาไปใช้หรือเปล่าแต่ที่นี่ทหารน่าจะคุยง่ายกว่ามั้ง หมายถึงว่าการมาทำวิจัยเพราะว่านักศึกษาคนหนึ่งที่นักศึกษาปริญญาโทคนหนึ่งที่มาทำงานวิจัยที่เนี่ยที่ที่ผมไม่ได้ปรึกษาผมก็บอกให้เขามาคุยกับทหารก่อนนะ เขายอมให้ทำไหม ทำเสร็จแล้วก็เล่มเนี่ยเล่มที่ทำวิจัยอ่ะก็ให้หน่วยงานไปด้วย ให้เขาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาไปใช้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่เขาก็เอาไปนะครับหน่วยงานก็คือเล่มเล่มไอ้วิทยานิพนธ์หรือสารนิพนธ์วะ แป้งทำแป้งทำสาระอ๋อแป้งทำสารนิพนธ์ ทำสารนิพนธ์นะครับทำเสร็จแล้วก็มาให้ที่หน่วยงานด้วยนะครับ คือใครทำวิจัยกับผมเนี่ยทำเป็นเล่มกับพื้นที่ไหนผมจะให้ไปให้พื้นที่นั้นด้วย อย่างเช่นคนทำที่บ้านอีตองทำเสร็จแล้วก็เอาเล่มงานวิจัยเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านไปด้วย นะครับ เขาจะใช้ไม่ใช้ไม่รู้อะให้เขาไปก่อน นะครับให้เขาเผื่อเขาเอาไปเปิดดูเปิดดูบางอย่างบางทีเขาอยากได้งบประมาณเขาเปิดดูเล่มเขาอ้างอิงจากตัวเล่มงานวิจัยของนักศึกษาได้ ว่ามีคนศึกษาแล้วมันต้องการมันขาดเรื่องนี้นี้นี้อยากได้งบประมาณมาทำอย่างนี้ อ้างอิงจากงานวิทยานิพนธ์หรือว่าค้นคว้าอิสระของนักศึกษาปริญญาโทคนนี้คนนี้นี้ อะไรเงี้ยมันเป็นเอกสารอ้างอิงให้เขาไปของงบประมาณในการปรับปรุงพัฒนาตัวแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย อย่างเช่นบ้านอีตองเนี้ยก็ขอระดับผู้ใหญ่บ้านขอไปที่กำนันกำนันส่งต่ออะไรเงี้ยไปทอดไปนะครับ อันนี้ของทหารเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากรมหน่วย หัวหน้าหน่วยงานที่เนี่ยนะครับเจ้ากรมหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเขาจะใส่ใจเรื่องการพัฒนาปรับปรุงตรงนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ที่จริงตรงนี้มีหลายมีหลายหน่วยงานที่ลงเข้ามาทำนะครับแต่หน่วยงานหลักก็เป็นทหาร มีร้านสวัสดิการอย่างนั้นนะครับ กรมอะไรเนี่ยการสัตว์และเกษตรกรรมที่หนึ่งกสทบอะไรเนี่ย
กสทบการสัตว์
มีสินค้าโอท็อปแต่ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ
เอ่อสวัสดิการ
ตรงนั้น
การสัตว์และเกษตรกรรม
ตั้งขึ้นมาแต่ข้างหน้าและข้างหน้านั้นสเปะสปะอิเล็กเคขามากเลย ยังไม่ค่อยจัดระเบียบดีนะนะครับ อย่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปเดินบอกข้อมูลเพิ่มร้านค้าตรงนี้ ร้านค้าตรงนี้คนขายของเป็นเอ่อคนที่อยู่ในกรมทหารนี้ทั้งหมด
ภรรยา
อืม
ลูกเมียภรรยา
เมียจ่า
อ่า อ่า เป็นคนที่อยู่ในค่ายทหารทั้งหมด ค่าที่ค่าเช่าที่ขายของไม่เสีย นะครับ แต่เขามีเงื่อนไขตรงที่ว่าขายของแล้วช่วยดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่จัดการให้เรียบร้อยด้วย เขาก็เลย ใช้วิธีการถามเข้ามานะ เขาใช้วิธีร้านค้าต่างๆเขาลงขันหยอด แล้วก็จ้างคนงานมาดูแลทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้ เก็บขยะ อ่าล้างห้องน้ำ นะครับ เขาใช้แบบนี้กัน ที่นี่เขาลงลงขันเพื่อการจัดการเรื่องพวกนี้ เขาก็มีตู้หยอดเหรียญด้วย แล้วก็จะเอาพวกนี้ไปใช้ในการ ล้างห้องน้ำเก็บขยะกวาดขยะทำความสะอาดเขาเพราะว่าค่าที่ค่าเช่าที่เราขายของเขาไม่เสีย เขาคนในคนในกรมทหารนี้เท่านั้น ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เท่าที่ผมทราบอย่างเช่นผมเคยพานักศึกษาไปที่กองบินห้าที่ประจวบ นะครับ กองบินห้าก็จะมีอ่าวมะนาว อาการลักษณะเดียวกันครับ ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารเมื่อไหร่ปุ๊บคนภายนอกจะเข้าไปขายของไม่ได้ เขาสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะลูกเมียในเขตในกรมทหารเท่านั้น เป็นเรื่องปกติของเขา อันนี้ก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามีคนเข้ามาเที่ยวในเขตทหาร เขาก็อยากให้คนใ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 นเขตความดูแลของเขาอะในเขตในกรมกองของเขาเนี่ยได้รายได้เสริม เข้ามา เขาก็เลยให้คนเฉพาะในเขตพื้นที่ของเขาเท่านั้นเองเป็นคนขาย ซึ่งเขาก็ไม่เสียค่าที่ น่าจะเป็นระเบียบการของกรมของทหารทุกส่วนงานมั้งทั้งทหารบกทหารเรือทหารอากาศ อย่างทหารเรือที่สัตหีบ ก็อาการเดียวกัน ครับหาดวอนภาบอกว่าไม่ใช่
หาดหา
หาด
วรรณภาอยู่ที่บางแสน
หาด หาดนางรำ
หาดเตยนางรำเตยงาม
หาดนางรำ
นางรำสัตหีบใช่
ที่สัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ นะครับ อาการเขตทหารน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารที่ที่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถามมาหลายที่แล้วเขตทหารอาการเป็นแบบนี้ทั้งนั้น อันนี้ก็โอเค อาจจะเป็นบางคนอาจจะมองว่าเป็นการกีดกันคนนอก ในแง่ของการท่องเที่ยวยั่งยืน แล้วอาจจะไม่ยั่งยืนตรงที่ว่าไม่กระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริง แต่โทษทีชุมชนในนี้มันชุมชนเขตทหารเนาะ ใช่ไหม
ก็คือเขาอะ
จะให้ชาวบ้านข้างนอกที่อยู่นอกเขตทหารมาขาย เขาก็มองว่าขอคนในเขตทหารก่อนได้ไหมทหารก็อยากอ้างงั้นเนาะ อะไรเงี้ยก็คนชุมชนในเขตทหารเนี่ยเนาะนะอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะครับอ่ะมีใครมีประเด็นอย่างอื่นไหมครับ เท่าที่ไปเดินเดินดู อยากเสริมอะไรไหม
เจ้าหน้าที่เขามีการบำรุงแบบใส่ปุ๋ยรดน้ำ
มีครับ
ต้นไม้
มีครับ ที่จริงตอนตอนที่เขาทำทำบอร์ดวอล์กเสร็จใหม่ๆอ่ะ
ครับ
เขาปูหญ้าเลยนะ ปูหญ้าแล้วรดน้ำต้นไม้ มีสปริงเกอร์เห็นอยู่สปริงเกอร์ยังอยู่
ครับ
รดน้ำต้นไม้ เขียวชอุ่มดีมากเลย
แต่ตอนนี้ไม่มีหญ้าแล้ว
แล้วตอนนี้เป็นไงดู
โลนแน่นดินแน่นด้วย ดินลงรากอ่ะ
อาการเหมือนตอนสมัยยังไม่มีบอร์ดวอล์กเลย อย่างที่ผมบอก ก็คือ ต้นหญ้ารอบต้นไม้ไม่มี คนลงไปเดินเหยียบ ต้นไม้ตาย
อาจารย์บอร์ด บอร์ดวอล์กน่าจะทำเป็น
ดินแน่น
เป็นราวขึ้นนะครับ เป็นราว
ทำรั้วกั้น
ใช่ครับ อันนั้นคือลงน่าจะลงไม่ได้แน่นอน
ใช่
บล็อกอ่ะ
แต่มันก็จะเสียเรียกว่า เสียทัศนียภาพ
ยอมไหม
ยอมไหม
เวลาถ่ายภาพอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ยอม
เออ ยอมไหม
ก็ต้องทำให้มันกลมกลืนครับอาจารย์ให้มันเป็นไม้มันมันน่าจะได้อยู่นะ
นั่นไง อันนี้คือสิ่งที่ในเราในฐานะเรื่องการจัดการท่องเที่ยวเนี่ย เราเสนอแนวคิดพวกนี้อะไรพวกนี้ได้ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะทำไหมอ่ะ
อืม
อย่างที่ผมยกเสนอราวผมก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่มันทำให้เสียทัศนียภาพเหมือนเหมือนเหมือนจุดชมวิวตามหน้าผาในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอ่ะ จุดชมวิวบางที่ทำราวกั้น จุดชมวิวบางที่ไม่ทำราว เปิดโล่งเพื่อเห็นวิวได้อย่างไม่มีอะไรมาเกะกะลูกตา แต่มีป้ายเตือนวางที่พื้น ระวังตกหน้าผา
อืม
เออ ก็จะเห็นว่าการจัดการของของของแหล่งท่องเที่ยวอ่าแต่ละที่อ่ะที่เป็นลักษณะแบบเหมือนกันเนี่ยหน้าผาเนี่ยบางที่บางที่มีรั้วบางที่ไม่มีรั้วอันนี้เขาขึ้นอยู่กับคนดูแลคือคนจัดการที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็มองนะผมก็ว่ามีรั้วมันเสียทัศนียภาพก็จริง แต่มีรั้วป้องกันอันตรายได้ชะงัดกว่าไหมก็นั่นแหละก็ลองก็ลองต้องต้องต้องชั่งใจกันดูอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน บอร์ดวอล์กไม่มีรั้วแต่ถ้ามีรั้วขึ้นมาลองนึกภาพ ถ่ายรูปมันจะสวยไหมวะอะไรเงี้ยเนาะมองในแง่ ของคนมาเที่ยวก็อยากถ่ายรูปโดยที่เอ่ออย่างกับบอร์ดวอล์กนี่ก็ทาสีให้มันกลมกลืนกับต้นไม้แล้วนะมันสีน้ำตาลอ่ะคือมองเผินๆก็อาจจะมองไม่เห็นบอร์ดวอล์กด้วยซ้ำมีคนลอยอยู่ลอยอยู่ในอากาศอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะนะครับถ้ามองเผินๆนะแต่ถ้าที่ที่จะดูก็จะเห็นว่าเป็นทางเดิน แต่ถ้ามีรั้วกั้นขึ้นมาเป็นรั้วสีน้ำตาลสมมุตินะเออมันจะได้ไหมหรือถ้าเราถ่ายจากด้านนอกเนี่ยถ้าถ่ายไปแล้วมันติดรั้วเห็นรั้วมันจะสวยไหมรั้วคือการกันการคนเดินหลุดโดดออกมาจากบอร์ดวอล์กแต่ถ้าเราอยากถ่ายจากรูปตรงนี้เห็นตรงนี้เราเห็นโคนต้นชัดเจน เห็นกิ่งก้านสาขาเห็นพุ่ม แต่ถ้ามีรั้วตรงตรงทางเดินบอร์ดวอล์กปุ๊บอืม
ผมว่าถ่ายภาพออกมาแล้วไม่สวยครับ
มัน มันจะสวยไหมอะไรเงี้ย
ผม ผมว่าการถ่ายภาพถ้าถ่ายภาพจากรอบนอกอ่ะสวยกว่าถ่ายข้างในนะครับ
ถ่ายข้างในถ่ายข้างในต้องใช้เลนส์อีกระยะหนึ่งไม่ใช่เลนส์ตาปลาเลนส์มุมกว้างอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย
ครับ ครับ
ผมเปลี่ยนเลนส์ตัวนี้เลยผมต้องไปเดินที่โคนต้น
ครับ
ต้องเปลี่ยนเลนส์ตาปลาแล้วแต่ถ้าถ่ายอย่างเนี้ยใช้เลนส์ระยะทั่วไปถ่ายได้ก็พอเก็บหมดอยู่นะถ้าถ่ายจากมุมเนี้ยผมสงสัยทำไมไม่ทำไมไม่มายืนถ่ายตรงนี้คนส่วนใหญ่จะมาจุกกันอยู่ตรงโคนต้น
ใช่ใช่
กลัวกลัวไกลไป
ไกลไปไม่เห็นทั้งถ้าถ่ายตรงนี้มันจะเราจะเห็นทั้งต้นเนาะเออมีประเด็นอื่นไหมนึกอะไรได้บ้าง
มีคนก็ติดติดติด ป้ายป้ายห้ามนั่งบนรั้วใหญ่กว่าป้ายห้ามเดินใช่ไหมเหมือนกับกลัวรั้วพังมากกว่ากลัวต้นไม้ตาย
อ่า ป้ายห้ามนั่งบนรั้วเนี่ย อันนี้ก็ขวางลูกตาเหมือนกันนะตั้งข้างๆหน่อยก็ได้ไหม ถ้ามองอย่างนี้ ไป
เหมือนเหมือนกลัวรั้วพังมากกว่าต้นไม้ตายอ่ะ
ห้ามนั่งบนรั้วอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เออเดี๋ยวรั้วพังใช่กลัวรั้วพังมากกว่าต้นไม้ตาย
ปิดไมค์กัน
ปิดไมค์ <laughs> ปิดไมค์ก่อน เออ เนี่ยก็อย่างเงี้ยลองดูแล้วกัน เนาะ บางทีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแต่ละที่แต่ละที่มันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เราไม่รู้ ว่าทำไมก็ถึงต้องทำอย่างนี้ทำไมก็ถึงไม่ทำอย่างนี้ทำไม่ได้เพราะอะไร เราก็ไม่รู้เหตุผลหรือปัจจัยอื่นๆเนาะ เรามาฐานะเข้ามาแวบๆเท่าที่เห็น ถ้าอยากรู้ลึกๆลองมานั่งคุยคนที่เกี่ยวข้องหรือคนดูแลพื้นที่เลย แล้วเขากล้าพูดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เขากล้าพูดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ประมาณอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่า มันก็มี ปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มีใครอยากเสนอแนะ พูดคุยที่นี่ยังไงประเด็นอื่นไหม สรุปว่าเราหลับไปแล้วนะครับ งั้นเราเดินขึ้นรถไปหลับแล้วเดี๋ยวเราไปหากาแฟสดกันดีกว่า
อาจารย์ครับเออ เขาน่าจะสุนัขแค่ห้าม